HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี กรรมการผู้จัดการบริษัท Professional Web Technology 1999 จำกัดมหาชน ดังที่ทราบบริษัทดำเนินธุรกิจทางด้านบำบัดกากอุตสาหกรรม ทั้งที่เป็นอันตรายและไม่อันตราย ฉะนั้น การให้การสนับสนุนชุมชนจึงเป็นสิ่งสำคัญ และทางบริษัทก็มี การให้ความร่วมมือกับทางชุมชนทุกรูปแบบ ประเภทบ้านวัดโรงเรียน ในช่วงภาวะที่เกิดโรคโควิด -19 บริษัทได้ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนชุมชนต่างๆรอบโรงงานและสนับสนุนโรงพยาบาลต่างๆ ดังนี้ ในชุมชนรอบโรงงาน บริษัทได้มอบหน้ากากอนามัย พร้อมน้ำยาแอลกอฮอล์ให้กับชุมชนเพื่อใช้ป้องกันโรคโควิด -19 มาตลอด พร้อมทั้งมอบเครื่องมือวัดความดันอัตโนมัติ และเครื่องวัดอุณหภูมิให้กับกรมอนามัยและโรงพยาบาลไว้ใช้ตรวจสุขภาพก่อนฉีดยา พร้อมทั้งมอบชุด PPE ให้กับโรงพยาบาล เพื่อใช้สวมใส่ป้องกันโรคโควิด -19 มีการให้บริการตรวจสุขภาพ ตรวจให้กับพนักงานโรงงานและชุมชนตลอดมา ให้การสนับสนุนในรูปแบบอื่นๆ เช่น ร่วมสร้างห้องความดันลบให้กับโรงพยาบาลยุพราช จังหวัดสระแก้ว และโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพื่อใช้เป็นสถานที่กลั่นกรองตรวจรักษาโรคโควิด -19 เป็นต้น และทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นการดูแลเอาใจใส่ ที่ทางบริษัทมีความห่วงใยต่อสุขภาพของชุมชนโดยรอบ ที่บริษัทได้ให้ความช่วยเหลือและให้การสนับสนุนด้านสุขภาพของชุมชนในยุคโควิด -19 ขอบพระคุณค่ะ
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง